สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีต้นไม้ที่มีสีสันสวยงามนะคะ ชื่อว่าฟิโลเดนดรอนนะคะ เป็นฟิโลเดนดรอนสีทองนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสวยงามและก็สีสันของต้นแสงจันทร์นะคะ ต้นนี้ก็สีสันสวยงามไม่แพ้กันนะคะฟิโลเดนดรอนสีทองนะคะ เป็นไม้ประดับกระถางนะคะ ที่เหมาะสำหรับปลูกประดับไว้ที่ระเบียงบ้านระเบียงคอนโด หรือที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ที่มีสีสันสวยงามแบบต้นแสงจันทร์นะคะ แต่ก็มีพื้นที่จำกัดนะคะ แนะนำว่าต้นฟิโลทองอะค่ะสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ เหมาะสำหรับคืนที่มีแสงจันทร์มากระทบที่ริมระเบียงยามค่ำคืนนะคะ หรือยามเช้าที่แสงแดดอ่อนๆในวันพักผ่อนก็สวยงามไม่น้อยนะคะ ฟิโลเดนดรอนสีทองนะคะ อยู่ในวงของอาราซีอีนะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเลมอนไลม์นะคะ เป็นประเภทไม้เลื้อยเนื้ออ่อนนะคะ อายุหลายปีนะคะลำต้นก็จะเป็นลำต้นอวบน้ำนะคะ เลื้อยพันด้วยรากพิเศษที่ออกตามข้อนะคะ ลักษณะของใบนะคะเป็นใบเดี่ยวกว้างประมาณ 4-8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีความยาว 8-12 เซนติเมตรนะคะ ปลายใบจะแหลมค่ะโคนใบมนนะคะ ขอบใบเรียบค่ะ แผ่นใบจะมีความหนานะคะ ผิวใบด้านบนนะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนแกมเหลืองนะคะแล้วก็จะมีความเป็นมันนะคะ ก้านใบจะมีสีชมพูอะค่ะ สีสวยสะดุดตามากนะคะ มักไม่ค่อยพบช่อดอกนะคะ ฟิโลเดนดรอนสีทองมีการเจริญเติบโตเร็วอะค่ะ ชอบดินร่วน ชอบแสงแดดรำไรอะค่ะ ชอบน้ำปานกลางนะคะ การขยายพันธุ์ก็ด้วยการปักชำยอดนะคะ นิยมปลูกในกระถางให้เกาะพันธุ์หลักนะคะ เพื่อประดับในที่ร่มรำไรอะค่ะ การปลูกในสวนในแนวตั้งนะคะ ก็ควรปลูกในระดับล่างที่มีความชุ่มชื้น จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ